ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำนมปั่น ราดแยมสตรอเบอรี่นะครับ ไปดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากเตรียมเงินนมสดนะครับ ใส่นมสด สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ พร้อมกับนมข้นหวานนะครับ สามออนซ์ประมาณ สามถึงสี่ ออนซ์ครับแล้วแต่ความหวานนะครับว่าจะเอาหวานมากหวานน้อยขนาดไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เตรียมปั่นนะครับ เป็นนมสดปั่นนะครับราดแยมสตรอเบอรี่นะครับผม ก็ใส่น้ำแข็งนะครับแก้วที่ใช้นะครับเป็นแก้วขนาดสอง ยี่สิบสองออนซ์นะครับผม ใส่นมลงไปนะครับเติมนมข้นหวานแล้วครับแล้วก็เอามาปั่นเลยครับ ปั่นให้ได้ที่นะครับ แก้วที่ใช้ก็แก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ เขย่านะครับปั่นเพื่อให้ นมปั่น เข้ากันนะครับแล้วก็มี อะไรที่สดสวยงดงามนะครับตอนนี้ก็ราดแยมลงไปนะครับไปที่ก้นแก้วก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ตะแคงแก้วนะครับตะแคงแก้วนะครับให้ แยมสตรอเบอรี่นะครับ มันติดอยู่ที่ขอบแก้วนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับเวลาเรา ใส่นมปั่นลงไปนะครับอ่าเอานมปั่นใส่ลงไปเลยนะครับ ครับ พอใส่ลงไปเสร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ราดแยมสตรอเบอรี่ลงไปบน ข้างบนอีกด้วยนะครับเพื่อ จะได้สวยงามและดูน่ารับประทานนะครับผม หลังจากนั้นก็ปิดฝาครับเพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับ นมสดปั่นราดแยมสตรอเบอรี่นะครับเป็นเมนูขายดี ทางร้านอีกเมนูหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ